มาลุ้นรอบนี้ ไม้นี้รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้าย แล้วรอบสุดท้ายก็ติดอีกแล้วครับ ที่เดิม
ติดเหมือนเดิม
รอบสุดท้ายก็ติดตอ ลงน้ำแล้วบาดเนี่ย เอา
บ่แม่นตอเด้
อิหยัง หิน
หิน
อ๋อ
โอ้ หินอยู่
ติดอีกแล้วพ่อ
ติดอีกเหรอ
หินนะมันอยู่ขอบฝั่ง หินหลาย พ่อยกขึ้นมาเลยก็ได้ มันหลุดอยู่
เฮ้ย อะไรวะ
อิหยังล่ะ
โอ้ หินก้อนน้อยๆ นี่
ยกขึ้นมึงดูพ่อไปเนี่ย ได้บ่ ว้าย เสียเที่ยวเลยรอบนี้ โอ้ รอบนี้ได้ปลานิลครับ กำลังสิลงแหหน่อย <laughs> เอ้ย เสียดายเด้ปลานิล โอ้ พี่พ่อปลานิลน้อยอีกตัวหนึ่ง ตรงนี้มีปลานิลตัวนี้ เอาพ่อคือบ่เห็นตัวเนี่ยเดียว ปลานิลออกบ่ยากดอกปลานิล
ไม่ ไม่ ไม่
นี่ แบบนี้ปลานิลหลุดไปหนึ่งตัว น่าเสียดายมาก ปลานิลน้อยพอตัวหนึ่ง ใช่ปะ นี่ ตัวเล็ก เอาอยู่บ่
ปล่อยไปก็ได้
ปล่อยโลด <laughs> เดี๋ยวตัวมัน